พาเนี่ย แบบเดียวเขาเอง ฟ้าปีนี้พาคนตายหลายแล้ว มันปวดผู้ก็ตายอย่างฟ้าพาเนาะ
มีกินแม่มัน
หมกปลาสวาย
แล้วเหรอ
แล้ว
ครับ หมกหม้อปลาสวายครับ หอมผักอีตูหินหินครับ ใบมะกรูด ตำกับข้าวเหนียวร้อน ยอด นี่อีกแม่
ยังเราเป็นตำบักหุ่ง
ตำพุง
ตำบักหุ่งดาดปาก
แกงไก่แต่เมื่อคืนมัน แกงใส่วุ้นเส้นแม่เว้ย แซ่บ
แกงก็แกงก็สิ
ไก่แสงร่อน สดน้ำ ปั้นไปใช่ละ ปั้นเสีย
นอนใส่ท้องรถเนาะ ฟ้าฮ้องเบิดคืนบ่ได้นอนหัวสุกหัวน้ำเสียเมีย
คืนที่ฟ้าฮ้องโอมบุ้มบุ้มเมื่อคืน
ต้องเข้าไปนอน ใต้ลงเสียใหญ่แม่ หัวสุกใจว่าใจสิขาดดึงคอออกมาใส่พัดลมหมอเศร้า น้องเสียบย่างไปย่างมาเจ้าของสั่นดอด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 อยู่ นี่น้องเสียบหาวเอ๊ะเอ๊ะบอกว่าอะไรได้บางหันว่าไม่เอา
ปลาหมึกเดี๋ยวพ่อ
น้องเสียบ
หมึกไหมหมึกโดนแม่
มันเยอะของพี่
เดี๋ยวปิ้งอีกครับเดี๋ยวปิ้งปลาหมึก
ใครนี่ฮะ ใครนี่ใช่แสบคนสวยไหมนี่
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว กระเป๋าไม่แพ้กระดาษลูกนั่นอยู่หลัง
ใส่มันชุดสวยกันนะนี่บ่
โอ้ย
ชุดสวย
โอ้ยคนมา กระเป๋ามา
ชุดสวย แซ่บถ้ากินตำบักหุ่งยายตึงก็ปิ้งปลาหมึกแห้งก่อน
บ่เอาจ้า
กำลังปิ้งปลาหมึกแห้งอยู่นี่
วัดติจ้าตัวไหนรออีหลาวัดติจ้าพูดพูดโอ้ยคือสมงามแต่ว่าชุดนี่ไหมฮะ
ไห้
คือเขาดักแต่ว่ายังแก๊ก
ไห้
ยังแก๊ก
เฮ้ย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 นะ
อ่ะนั่งลงไหมล่ะ
ยังแก๊กมันจึ๊ก
ละครลิงหมด
ชุดสวยเว้ย
ละครลิงไปเบิ่งไปเบิ่งอธิบายใช้กล้องหน่อยไหมเห็นบ่
ไห้
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยเร็ว
หน้าเป็นยังแดงๆโอ้ยยิ้มหวานกันเลย
คราวเดียว เนี่ยปลาหมึกก็แม่
โอ้ยเอาเถอะนี่น้องออกมานี่ดิ
อยู่พี่อยู่พี่
ปลาหมึกกระดาษสดนั่นอยู่ในตู้เย็นน่ะ ได้ยังกะฮาว นี่ก็หมูเงินใส่มืออีหลานเนี่ยนั่นแล้วเดี๋ยวนุ่งไปใช่เอา นี่แหละจะไปซื้อขนมอีกเร็วๆนี่อยู่หลังโอ่งน่ะ เอามาเอานวลในปูนน่ะเร็ว
หมึกแห้งย่างหมึกแห้งอีกแล้ว
นั่นอีปูนนี่
เรียบร้อย
จ้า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  เห็นบ่
ฮัด
แม่ลืมเอาปลาทูเขาหมู่บ้านเดี๋ยวออกแม่
โอ้ย
แม่นอีหยัง
คนใช้รองเท้าแดงเฮ้ย
แม่นอีหยัง
คนใช้รองเท้าแดงเฮ้ย
จักเงินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ใช้กันนะ
โอ้ย ได้เงิน20 บาทยายตึงเอาให้
ซื้อขนม
เออ เอ้า
หัวชักเลย
เอ้า
ขอบคุณจ้าจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนบ่อยมันได้บ่
บ่ให้เด้อขี้โกง
ขอบคุณค่ะ
เออจั่งซั้นได้แหม เออเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ใส่ถุงส่ง
โอ้มีถุง
ใส่ถุงเร็วเพื่อนเพิ่นเก็บเงินเพื่อนใส่ถุง
บ่พาไปร้านค้าเด้อ
บ่
ไป
เพิ่นแล้ว พี่แม่มาพี่แล้ว
บ่ไปบ่ไปบ่มีลูก
ปะร้านค้าอย่างเดียวบ่
ไข่แม่เอาไข่แม่
จักหน่อยเพิ่นก็สิ
ไข่มีอยู่ไหมไข่เป็ดยังมี
แล้วกินก้อนอีหลาเลย
ไปแต่อันร้านค้าแหละจักหน่อยนี่ โอ้ยนางจุงจุ
น้องบ่แบ่งหรอกบ่นี่แม่
บ่บ่บ่เอาเลย
ลวก
เอ้ยโอ้ยย่างเป็นอยู่ตัวนี้ ย่างเป็นอยู่ตัวนี้
ไป
ไปปะป้าละคุณ เออ
ไปหยังไม่ได้อีป้าก้อนนั่นยาก้อน
อยากบ่ไปเลย จะให้ลูกพาไปซื้อนมเด้อ
ไปชื่อนมมาเฮาไป ชื่อนมบ่ ชื่อขนมบ่เฮ้ย
ใส่แต่ขนม
พูด <laughs> ตายตาย
เพิ่นงง
โอ้ย
ไปใส่ร้านค้าบ่มีมาพี่
พี่ เมื่อบ้านก่อนต้องไปซื้อเด้อ
มีแต่ป้าอย่างเดียวเลย
ตัวนั้นเรื่องเงี้ยเรื่องต้องซ้ำเรื่องต้องซ้ำแนวว่าตัว
ใช่ละเขาปังอยู่ใช่เลยเอาของปังแล้วใช่เอาของปังแล้ว ของปังแล้วเด้อ ไม่ไปไม่ไป ถามแม่ก่อนพี่แม่อยู่พี่ พี่ เร็ว อยู่พี่
เฝ้าไปซื้อเด้อ
เออ เออ มา หาแม่พี่ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน <laughs> โอ้ย มันจุงจุ มันจุงจุ
เขามีอยู่แม่เพิ่นหนึ่งอยู่
แม่เอาเขาปั้นอยู่ใส่วะ ไป ไปยัง ไป
เอาไป
ไป ไป ไป
ไปยัง
เฮ้ยจะไปไปไปอย่าไปสนใจเขาปั้นเนี่ยน่ะนะ ปั้นเป็นขี้ชาดูนี่
ไปได้
ไป ไป
ซื้อนมบ่
เออเขาโอ้ยอย่าไปไปเออ
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็จะไปใส่
บ่แม่นร้านค้าเด้อลุงมาแม่ บ่มี
เอ้า เฮ้ย เอาลงได้บ่บัดทีนี่เอา ลงได้บ่บัดทีนี่
โดดนี่ละหมดขึ้น
บ่
เล่นขึ้นเล่นลง
เอาย้ำลงบัดทีนี่ <laughs> เออยืนบัดทีนี่โอ้ยลงซ้ำนั่นก็บ่ได้ มานี่เลย <laughs> อู้ล่มซ้ำ
คนเก่งลุกขึ้น
แม่นแล้วเว้ย
ลุกขึ้นมัดกัดก้นนี่น่ะนะ
ลุกเร็วลุกลุกลุกพ่อที่ให้ พ่อที่ให้เด้อ
ไม่ต้อง
ไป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  ไปซะ
โอ้ยเนี่ยมา
เอิ้นมา ขึ้นเหลียว ใส่เอิ้นเขาปั้นกันนะปั้น ปั้น
ปั้นเอ้ย
ปังเอ้ยหุ่นไอ้เขาปังมาหุ่นนะ ปังเอ้ยเอาแสบเลยเด้อนี่ อย่าไปลงน้ำ เออไป หุ่น ปั้นหนี้แล้ว มากลับมาเออ ปั้น ปั้นนี่บ่มาเล่นกับแสบเลยปั้นนี่ แม่เสียแล้ว โอ้ยออกมาแล้ว อึ๊บ ขึ้นได้อยู่ทีนี้ย้ำลงเดี๋ยวทีนี้ลงมา
ลงกระคอยลง
บ่
อย่างเหนียว หนึ่งสอง
เพิ่นเฮ็ดปากจู
หนึ่งสอง
เฮ็ดปากจูเพิ่น
เสีย
ลงบ่ได้ <laughs> โอ้ยลงก็บ่ได้เออ ไปไปทีนี้ลงได้แล้ว เอิ้นเออเอิ้นเป๊ะ เป๊ะ เอื้อนเพิ่นสิได้กลับบ้าน
ลม
สิได้กลับบ้านแล้วไปขึ้นรถ รถ รถเร็ว ไหน ไปมาหอมก่อน หอมก่อน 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 จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ไปกลับได้ป่ะที่นี่
เดี๋ยว
กลับได้
เอานี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเฝ้าลูก เห็นยังหันละหัน ไปปากมันกัน
เอา อีหยังดอกไม้คือสวยแท้ พี่เอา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 ข้างบนพี่ เก็บเอาเถอะ เนี่ยต่างเสียแล้วไม่จื้อหนมเด้อ จื้อหนม จื้อหนม เดี๋ยวไปกินเขาเร็วกินเขาก็ไม่ตึงมันเด้อ
ยิ้มหวานน่ะตะปุ๊บ
เบิ่งคน ยังถือ
แทบจะกลับแล้ว มากินข้าวก่อนเว้ย
เอาเร็วๆป้อนเร็ว
ว้า ครับเตรียมผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หม้อปลาสวาย ปิ้งมือแข็งครับ ต้มไข่กับต้มมะเขือแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มีตำบักหุ่งครับตอน
โนดบ่ดังเบิ่งอยู่บ่โนด
แฟนคลับว่าแฟนคลับว่าจะเอิ้นหาแต่คนที่
กินหมกปลาสวายเด้อ มันบ่รู้จักชื่อ แม่ก็อยากเอิ้นเบิดซุคนนั่นล่ะ มันบ่รู้จักชื่อ
แต่ว่ามาเด้อทุกคน
แฟนคลับเบิดซุคน
เออ
ที่กินตำบักหุ่งยามมื้อเช้า
นาวสีอยู่แม่คือไง
นาวหยดน้อยนี่ล่ะ แต่ว่ามันสมบูรณ์
โอ้ย ตะวันมาแล้ว หุ่นข้างหลังหุ่น ปั้น โอ้ โอ้ย ได้กินปลาหมึกแห้งอยู่ดอกมื้อนี้ มื้อวานบ่ได้กินเว้ย ไอ้ตึงบ่ฮู้ว่าอยากปลาหมึกแห้ง ไปเอาไก่ต้มน้ำปลามาให้กินเสยมื้อวาน ปั้นจั่งเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคำเขาอยู่หั่น เพิ่นหิว
กินแล้วมื้อนี้ตื่นขึ้น กินหัวอาหารกรอบๆ กรอบๆ แต่เช้า
หิวจังบ่มื้อ
อยู่ตัวย่านฟ้าบ่ได้กินข้าวแลง
ปั้นขี้กลัว กลัวปั้น แล้ว
เอ้า
ปู อีกกระปูด้วยเด้อ
เข้มซะเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่ตัวเดียวเพราะแม่เอาใส่น้ำมันเด้ เอาดองออกมันบ่เค็ม มันเค็มแท้ ก็คนใส่ปลาแดกตอนมันเค็มอยู่ สองตัวครับ จะได้กินครับ ตอนออกแม่นเค็ม
เค็มแน่ๆ
เพราะว่าใส่ปูนี่ ใส่ปลาแดกหลายบ่ได้ครับ ปูเค็มแล้ว เดี๋ยวจะไปทางเขาก่อน หอมปู